เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองดูฮะว่าผลไม้ชนิดไหน
ครับผม
มันสามารถกินกับข้าวสวยและอร่อยที่สุดตัวนี้คือสับปะรดครับทุกคนนะครับผมอ่ะลองกินดูข้าวกับส้มโอครับผมตัวนี้ เขาจะอย่างนี้สอดไส้ข้าวเหนียวมูนไว้ตรงนี้
อ๋อ
เคยเห็นป่ะเคยเห็นป่ะ
ไม่เคยพี่
เคยเห็นไหม
แล้วอ่อนทำไม
นี่เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
ครับผม
หน้าตาจะเป็นประมาณนี้
ครับผม
สามสองหนึ่งไป
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอีเตอร์โอ๊ตฮะ EaterOat
โนรัสครับผม
มึงมากันเหรอเนี่ย
คนดังแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
เออเดี๋ยวนี้มีแฟนคลับซะแล้ว
โอ้
<laughs> นะครับผมตอนแรกวางแผนว่าจะไปถ่ายพี่โจอี้
ครับ
นะครับผมแต่ว่าคิวไม่ตรงกันมาตอนเช้าเราเปลี่ยนเลย
ครับ
มีก๋วยเตี๋ยวสิบบาทอยู่แถวสามโคก
ครับผม
ตั้งใจจะไปถ่ายเลยปิดบ่ายสาม
ทำไมไม่ไปตั้งแต่เช้า
ตอนที่เราเปลี่ยนแผนตอนนั้นคือบ่ายสองครึ่ง
แล้วเป็นแผนใหม่ของซึ่ง
ใช่ครับผม
อ๋อ
<laughs> ก็เลยว่าเออเอาเอาไงดีวะวันนี้จะถ่ายอะไรดีนะครับก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าจากคลิปก่อนเนี่ยไอ อี พี สองกับไอเหี้ยนัทเนี่ย
ครับผม
นะครับผมมันหลอกผมเว้ย
ไม่ได้หลอกพี่
มันหลอกผมให้ไปกินข้าวกับกล้วยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย ในของไทยเราเนี่ยจริงๆแม่งก็มีนี่หว่าเป็นอาหารที่แบบผู้สูงอายุผู้เฒ่าผู้แก่คุณย่าคุณยายอย่างเงี้ยของคนไทยชอบกิน
อันนี้พี่ พี่จะหลอกผมมาเนี่ย
ไม่หลอกถามดิถามดิโฟกเคยเห็นป่ะ
จริงปะเนี่ย
ไม่หลอก
เดี๋ยวนะทำไมหน้าแปลก
จริงจริงจริงๆเอ้ยเขากิน
หน้าตามึง
ๆไม่หลอกไม่หลอก
กันจริงๆเขากินกัน
คือตำรวจมาก็รวบมึงก่อนนะถ้าหน้าตามึงอย่างเงี้ยเลิกลักมากสิ่งนั้นคืออะไรรู้ไหม
ผลไม้พี่เนี่ยตั้งอยู่เต็มเลย
<laughs> เฮ้ย
พี่ตั้ง อ๋ออ๋ออ๋อวงการบันเทิง
มึงต้อง มึงต้องไม่รู้ดิ
อ๋อ ไม่ไม่เห็นผมไม่เห็นเลย
มึงเคยดูทีวีบ้างไหมเนี่ยอะไรเหรอพี่อย่างเงี้ยเอาใหม่เอาใหม่ขาสองสามสองหนึ่ง
โอ้ โอ้ ยอ่ะ ไกล
รู้ไหมฮะอันนั้นคืออะไร
ไม่รู้เลยครับพี่
โอ้โหปลอมมากเลย
<laughs> โอ้ย มันคือข้าวกินกับผลไม้นะเราไปกว้านซื้อเรียกว่าเป็นผลไม้ตามท้องตลาดที่หาซื้อได้ง่ายอันดับหนึ่งคือร้านรถเข็น
ครับผม ฮะ
ร้านรถเข็นเคยเห็นไหมร้านรถเข็นผลไม้
เห็นก็ผมก็ไปซื้อกับพี่ตะเกีย พี่ก็มาถามเห็นไหม
เอ้ยมึงเคยดูทีวีไหมเนี่ย
เอา
มึงต้องเป็นตัวโง่
อ๋อ
ตัวโง่แล้วก็ตัวตัวปูมันจะได้เออมีถามมีตบมีชงมึงเสือกรู้หมดเลยอ่ะนะผมเป็นร้านพวกร้านรถเข็นผลไม้
ครับผม
แล้วก็ตามพวกร้านสะดวกซื้อเซเว่น
ฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออ่าเป็นห้างซูเปอร์มาร์เก็ต
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองดูฮะว่าผลไม้ชนิดไหน
ครับผม
มันสามารถกินกับข้าวสวยและอร่อยที่สุดเดี๋ยวคดข้าวก่อนทุกคนเดี๋ยวคดข้าวก่อนเดี๋ยวพี่คดให้นัดเองมาไหมพลอย
เยอะไปพี่เยอะไป
ลองชิมชิมลองชิมชิม
โอ้โหอันนี้ไม่ชิมแล้วพี่อันนี้อันนี้อิ่ม
หิวปะน่ะ
อันนี้
เหลืออะไร
โอเคพี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
เฮ้ย
มันต้องสิบสามอย่าง
โอโอเคพี่ได้แล้วพี่
อ่า
อ่า
เอาอิ่มๆไปเลย
โอ้ พี่ไหนบอกกินกับข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กับข้าวพี่เหรอ
อ่ะฮะ
ครับผม
เรียกว่าอยู่ข้างหน้าเราแล้ว
ครับ
นะครับตรงนี้คือผลไม้ที่เราไปหาซื้อมา
ครับ
มีอะไรบ้างนัด
มีแตงโมพี่ส้มโอมะม่วงอันอันนี้อะไรพี่
ขนุน
ขนุน
คือแทนที่มึงจะไล่มาเออทีละอย่างสองอย่างมึงสะเปะสะปะแล้วมึงจะครบไหมเนี่ย
เป็นการ present แบบเนปาลเนี่ย
เป็นการ present แบบวิธีเนปาล
เออ ใช่
อ่ะจัดไป present แบบเนปาลฮะเรามีอะไรบ้าง
แตงโมส้มโอขนุนแคนตาลูป
ไม่น่าใช่น่าจะแบบเน้นรู้จักอะอันเนี้ย
มะละกอ ใช่
นะครับมีแตงโมส้มโอขนุนนะทุกคนสับปะรด
ครับ ตาบุบเลย
แล้วก็อันนี้เป็นมะละกอแคนตาลูปฮะอันนี้แก้วมังกรเนาะ
ครับ อืม
แล้วก็ฝรั่งส้ม แอปเปิ้ลมะม่วง องุ่นกล้วย
ครับผม
นะครับผมรวมทั้งหมดสิบสามชนิด
ครับ
มีอันไหนแบบสนใจก่อนไหม อ๋อกินแบบวิธีเนปาล เอาอันที่เรียกว่านัดคุ้นเคยที่สุด
อ๋อกล้วย
เป็นอันที่แบบคุ้นเคย
ครับผม
คลิปที่แล้วก็ทำมาแล้ว
ครับ
แสดงว่าอันนี้กินได้แน่นอน
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
แล้วผมคือกล้วยฮะทุกคน
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักส้มโอ
อย่างแรกเลยคือกินข้าวกับกล้วย
ครับผม
นะครับผมจะเป็นกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะ
ได้หมดใช่
เอ้ยลืมคดข้าวให้โฟกนี่หว่า
อ๋อ
ใจเย็นมันถ่าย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 แล้วถ่าย
ผมอยากลอง
ลืมลืมลืมแล้วก็เคยมีคนโทรมาบอกว่าคุณโอ๊ตครับผมสงสัยว่าเวลาแบบไปออกกองอะไรเงี้ยไปถ่ายอะไรเงี้ย
ครับ
ทีมงานได้กินด้วยไหม
อ๋อได้กินครับไม่ต้องห่วง
ได้
เป็นห่วงทีมงาน
โอ้โห
กลัวทีมงานไม่ได้กิน
โอ้โห
อันนี้ฮะ โอ้ยตอนนี้จะเล่นน้ำตาลซะแล้ว
เฮ้ยมันขาดอะไรไปหน่อย
แต่ผมว่าพอได้นะ
ใช่มันแห้งๆอะพี่
ไปวัดไปวาได้
ครับ
พอไปวัดไปวาแล้วแล้วดูทำหน้า
แต่แต่ถ้ามึงกับข้าวก็กินกับข้าวดีกว่าไง
ใช่พี่
นะครับผม
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักส้มโอ
มาฮะมาลองกันที่อย่างที่สองครับผมเรียกว่าเป็นตัว original คลาสสิกฮะกินกับข้าวนี่ครับผมนะฮะข้าวกับแตงโม ผมว่าดีกว่ากล้วย
ใช่พี่อันนี้มันจะมีน้ำของแตงโมด้วย
ด้วยความที่แตงโมน้ำมันเยอะ
ใช่พี่
พอกินเข้าไปแล้วมันก็มันก็เหมือนกินข้าวราดน้ำแกงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่พี่
นะครับผม
ลื่นกว่า
วันนี้ work หวานมากเลยอะ
โอ้โหเดี๋ยว
เอาให้กินกับข้าว
ไม่กินกับข้าวแล้วเหรอพี่
work เลย work เลยตัวนี้นะครับผม
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักส้มโอ
อันนี้อะไรสับปะรดเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
โอ้โห
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรเอ่ย
สับปะรด
มะละกอ
เอ้ย
มะละกอมะละกอ
สับปะรดซะแล้ว
มะละกอสุกสามารถกินกับข้าวได้เหมือนกันอันนี้เคยเห็นยายกินอยู่ นะครับนี่ฮะโอ้โห สภาพ
โอ้อันนี้หน้าแปลกกันทุกคนเลย
ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบกินมะละกอทุกคนไม่ค่อยชอบกินมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่อร่อย work ไหม
เหมือนกินมะละกอพี่ก็เหมือนกิน
ก็มึงแดกมะละกอเข้าไป
ไม่ หมายถึงมันก็เหมือนกับกินมะละกอแล้วก็แบบข้าวมันไม่มีรสชาติอะไรอยู่แล้วอ่ะมันก็เลยรู้สึกเหมือนแค่แบบเออเรากินมะละกอเฉยๆอะไรเงี้ย
อืม ไม่ใช่แตงโมอ่ะได้มีน้ำ
ฮะ
กินเข้าไปคล่องๆ
ครับผม
แต่ตัวมะละกอเนี่ย ถ้าสมมุติเราตัดสินไม่ได้เลยเราต้องมีคนที่สาม
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวผมตัดสินให้
เราต้องมีคนที่สาม
เอาเลย
มาเร็ว
เอา
ไม่เอา
มาเร็ว
ไม่เอา
ล็อกแขนมัน
ไม่เอา
ล็อกแขนมัน
ไม่เอา ไม่เอาช่วยด้วยครับ ผมโดนอุ้มครับ เอาเลยเอาเลย เอาเลย
เอา
เอาเอาเอา
มับ
ชอบกินมะละกอแล้ว
เอาผมชอบพี่
คนข้าวคนข้าวเพิ่ม
เอ้ย มะละกอเนี่ยมันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
อ๋อ
ถ้าไปเจอมะละกอดีๆอาจจะอร่อย
คนข้าวคนข้าว
เอ้ยไม่ แม่เป็นห่วงแล้วด้วยผมได้กินแล้วนะครับ ไม่ต้องเม้นแล้วนะ
อ๋อ
แม่เป็นห่วงแล้วด้วย
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักส้มโอ
ตัวนี้คือสับปะรดครับทุกคนนะครับผมอ่ะลองกินดู
คือมันมีแกงไทยบางตัวใช่ไหมพี่ที่เขาใส่สับปะรดด้วย
ใช่ สับปะรดเนี่ยกินกับแกงไทยอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็กินกับพวกผัดเปรี้ยวหวาน
อ่าผัดเปรี้ยวหวาน
ครับผม
พิซซ่า
อ่าพิซซ่ายังกินได้เลย
อ่ะเห็นไหม
อืม เออแสดงว่าได้
แสดงว่าตัวนี้กับของคาวนี่
น่าจะได้พี่น่าจะได้
น่าจะ work น่าจะ work
เดี๋ยวสุดท้ายผมสรุปผมกินทุกเมนูรวมกันเลยพี่ในคำเดียว พี่กินด้วยนะ พี่จำ
ไอพี่
พี่ต้องกินกับผมด้วย
พี่กินได้อยู่แล้ว
เอ้
แต่ว่าเราเราเรา
ย
มองใครอ่ะ
กินสองคนมันก็เหงาไง
อ๋อ
สองคนไปเถอะ
เราต้องกินกันสามคน
ตัวนี้ผมว่าสับปะรดรสชาติมันแรงนะพอกินกับข้าวเข้าไปเนี่ยข้าวมันก็เลยแบบแทบไม่รู้สึกเลย
ใช่พี่
ได้แค่แบบสัมผัสของข้าวนะเป็นเม็ดร่วนๆนุ่มๆ เดี๋ยวมาสรุปกันไหมว่าตอนนี้อะไรยืนหนึ่ง
เอาเอานมรวมไหม
<laughs> ใส่นมเลยเอาเรียกว่าเป็นเมนูอะไรนะ
ได้พี่ ดุดพัด
ดุดพัด
ได้พี่
โอ้ไม่ต้องมีข้าวก็ได้ถ้ามึงจะใส่ขนาดนั้น
มันก็จะเหมือนข้าวเหนียวมูนไงพี่
อ๋อ
ใช่ไหม
แต่ข้าวเหนียวมูนไม่กินกับอะไรในนี้เลยนะ
มะม่วงไง
มันต้องมะม่วงสุก
เอาลอกกล้วยซะแล้วไอ้ตัวนี้
ลองใหม่ไงพี่เพราะตะกี้ผมไม่ได้ใส่นมใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวผมใส่นมแล้วเดี๋ยวผมลองเมนูที่ผ่านไปตะกี้ใหม่นะ
ตอนนี้อะไรยืนหนึ่ง
กล้วยพี่
อ่ะตัดกล้วยตัดกล้วยทิ้งเพราะว่ามึงคุ้นเคยกับกล้วยไง
แตงโม ครับผมไม่แตงโมพี่
แตงโมนะแสดงว่าเหมือนกันนะตอนนี้ยืนหนึ่งคือแตงโมนะทุกคน
ครับ ใช่พี่
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักส้มโอ
อันนี้คือมะม่วงสุกที่อีป้าบอก หน้าตาเขาข้าวเหนียวมูนอยู่นะนี่
อืม มันเปรี้ยวไปครับพี่ ตอนนี้เหมือนกินหวานกับเปรี้ยวผสมกันเลยผมท้องเสียแน่เลย
อันนี้ไม่ work ว่ะอันนี้ให้คะแนนไม่ได้จริงเพราะว่ามะม่วงจริงต้องเป็นมะม่วงสุก
ใช่ ครับ
แต่ว่าไม่ให้คะแนนนะฮะแต่ว่าให้คนรู้เอาไว้ว่าเขากินกันจริงๆนะ
ใช่
มะม่วงกับข้าวเนี่ยทุกคน
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักส้มโอ
ข้าวกับส้มโอครับผมตัวนี้
ครับผม
อือหือฝั่งนี้
นะครับ
อือหือ
รสชาติที่พี่ได้กับที่ผมได้นี่มันจะต่างกันนะพี่
ข้าวกับส้มโอฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวโอ้โห
มีเช็คซะด้วย เอาไป
ครับ
เขาลามไปสับปะรดแล้วนะ
อันนี้ผมให้พอๆกับไอ้นั่นเลยพี่มะละกอ
ผมความรู้สึกผมนะไอตัวนี้ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
ก็ยังคงโอเคอยู่นะพี่สำหรับผมอ่ะ
จริงปะเนี่ยอ่ะพอได้นะ
พอพอได้พอได้
พอได้นะครับนัดบอกพอได้แต่ผมว่าไม่ค่อย work ตัวนี้
ครับผม
นะผมตัวที่ work นี่เท่าที่กินมาเนี่ยผมว่าแตงโม work
อืม
ผมว่าสับปะรด work สองตัว
ใช่
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักส้มโอ
แก้วมังกรฮะ
ครับผม
อันนั้นมึงจะทำผลไม้รวมหรือว่าอะไร
เนี่ยเดี๋ยวผมรอกินทีเดียวไงพี่
นี่ตักข้าวให้ดูก่อนเลย หาว่าพี่ไม่ได้กินข้าว ใส่แก้วมังกรลงไปฮะ นี่ เดี๋ยวนัด แก้วมังกรหนึ่งใหญ่ <laughs> เอามา
ครับผม
ไปฮะ อืม work นะ
อืมผมไม่ค่อยชอบอ่ะ
work เลยแหละ
พี่ก่อนพี่
ใช่เมื่อกี้นี้กูไม่ได้ใส่ข้าว
เอาพี่เอาข้าวออกเหรอ
ลองดีๆลองดีๆแล้ว อืม
กินเลย
work นะ work นะ
work นะอย่างเงี้ยอะไร work นะ
แต่ถ้าสมมติอ่าซอมบี้บุกโลก
ครับผม
เปิดในตู้เย็นมีแค่แก้วมังกรกับข้าวเปล่า
ฮะ ครับ
มึงจะผสมกันกินไหม
ไม่ผมกินแค่แก้วมังกร
แบ่งกัน
เออกูกินแยก กูก็กินแยก แสดงว่าไม่ work นะ
ก็ไม่ work
ตอนนี้แสดงว่าไม่ work นะแต่ถ้าสมมติแตงโมอะ
ใช่ แตงโมแตงโมได้พี่แตงโมได้
แตงโม เออแตงโมได้นะแตงโมได้นะ
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักส้มโอ
อ่ะเราแบ่งให้นัด
เดี๋ยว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  แค่นี้พอแล้ว
นี่ครับ
มันคอยดูนั่นนะเดี๋ยวเขาเอาข้าวออกเองครับพี่
ใช่ใช่ ผมรอเล็งอยู่
ไปนะ นี่
เนี่ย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  ไม่มีค่าเลยนะพี่
เฮ้ยอร่อยนี่มา
ได้อยู่พี่อันเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
รสชาติมันอ่อนๆนะตัวนี้แล้วก็ตัวตัวสัมผัสของมันไม่ค่อยเปียกนะ
ครับผม
ตัวนี้พอได้นะ
ครับผมพอได้พี่
ตัวนี้ไม่แย่นะครับตัวนี้ไม่แย่
ฮะ
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักส้มโอ
ขนุนครับผม
ฮะ
ตัวขนุนเนี่ยพี่เคยเห็นเขาเอามาทำเป็นเป็นขนมอยู่ที่แบบนี่
อืม
เขาจะอย่างเงี้ยสอดไส้ข้าวเหนียวมูนไว้ตรงนี้
อ๋อ
เคยเห็นป่ะเคยเห็นป่ะ
ไม่เคยพี่
เคยเห็นไหม
แล้วอ่อนทำไม
ไม่เคย
นี่เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
ครับผม
หน้าตาจะเป็นประมาณนี้
ครับผม
สามสองหนึ่งไป
มับ
อืมผมรู้ <laughs> เอาก่อนเลยพี่ อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ไม่ได้พี่ผมว่า
เออ
ไม่ได้เลย
ตัวนี้ไม่ได้
อย่าหาทำ
ขนมกลิ่นมันแรง
ใช่
กลิ่นมันแรงมากแล้วมันก็ไม่ได้มีเปียกไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะเป็นแบบแห้งๆแข็งๆมาไม่ไหวนะ
ครับ ใช่ไม่ไหว
ขนุนกินข้าวไม่ work นะครับทุกคน
ไม่ work ครับผม
นะครับผมอย่าหาทำตัวนี้นะฮะ
ครับ
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักส้มโอ
อืมอร่อยนะพี่อร่อยอร่อยอืม
กินข้าวด้วยสิ แน่
ข้าวกับแอปเปิ้ลครับทุกคน เฮ้ยเปรี้ยวหวานพอได้ พอได้แต่ไม่ค่อยดี
หาอะไรพี่
ห้องน้ำ <laughs> ดูก่อนว่ามีคนเข้าไหมผมจะได้วิ่งไปทัน
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักส้มโอ
ทำไมกลายเป็นเขาชอบเฉยเลยโอ้โห
โอ้
ตัวครับตัว
เลอะ
แทนที่จะเทสหลอกกูก่อน
เอ้ยปากปากพี่โอ๊ตเลอะเหรอพี่นัท
มึงเคยไปตรวจน้ำตาลป่ะ
ต่ำนะพี่
แต่ตนเนี่ยสิบห้านะ
ตรวจตั้งแต่ปสองอ่ะแล้วก็เก็บไปไว้อย่าง
เออ
อ๋อ
ดีเลยนะ
ว่าแบบน้ำตายังต่ำอยู่
เออบัวสูง
กลับไปทุกวันดูมันก็ไม่เคยเพิ่ม
เพิ่มไหม
ไม่เพิ่มพี่เหมือนเดิมเลยเออ
ไม่เพิ่มนะเท่าเดิม อันนี้องุ่นนะทุกคน
ครับ
นี่น่ารักซะด้วย เฮ้ยดี
มันเป็นน้ำใช่ไหม
ดีเป็นน้ำเปรี้ยวหวาน
ใช่ครับ
ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ฮะผมว่าอยู่ในอันดับอันดับต้นๆเลยแหละ
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักส้มโอ
ต่อไป
ฝรั่ง
ครับเฮลโล
ฮัลโหลใช่
นึกว่าจะไม่เล่นซะแล้ว แหม
แวะสักหน่อยนึง
<laughs>
ผมผมมันยังดีมีนมช่วยไว้พี่แต่ถ้าไม่มีนมนี่ผมว่าน่าจะไม่ค่อย work พี่ work เหรอ
Work
จริงป่ะพี่
ไม่ได้ถึงกับ work ขนาดนั้น แต่ก็ดีกว่าหลายๆตัวแอปเปิ้ลกับอันนี้ผมยังให้ตัวนี้เลย ตัวนี้ดีกว่า
อ้าวเหรอพี่ แต่ผมชอบแอปเปิลมากกว่านะ
จริงปะเนี่ย
นี่พี่แอปเปิลยังมีอยู่นะ
ลืมแล้วเปล่าลองใหม่ลองใหม่เอา
นี่นี่พี่อยู่อยู่มีมีมีผมสต็อกไว้ ผมว่าแอปเปิลดีกว่าฝรั่ง
จริงปะเนี่ย
ใช่พี่สำหรับผม
เอาแล้วแล้วเปรียบเทียบกับมะละกอเอามะละกอ
ได้ได้ไหมผมอิ่มแล้ว
โอ้อิ่มง่ายจัง
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักส้มโอ
คนละลูกไหมหรือลูกเดียวแบ่งกัน
ลูกเดียวแบ่งกันก็ได้
แหมทำไมคิดเยอะซะด้วย
โอ้โห น่าจะออกเค็มๆลูกนี้
ผมว่าคนละลูกดีกว่าพี่
โอ้โหแล้วจิ้มทะลุเลย
ผมว่าคนละลูกแหละดีที่สุดแล้ว
โอ้จานพี่นัทเหมือนไอ้นี่เลยไอ้หน้าปกนมเปรี้ยวอะ
ไอ้เหี้ยให้วิเคราะห์เลย
นมเปรี้ยวผลไม้รวมอะ
วันนี้ผมต้องกลับ เอ็ม อาร์ ที ซะด้วย
บ่น บ่นแล้ว
หมดทำนะ
บ่น
เอามา
ครับผม
ตัวนี้เป็นอันหนึ่งที่ที่ผมรู้สึกว่าพอพอจะไปวัดไปวาได้ เท่ากับว่าเรากินครบแล้ว
ครับ
ทั้งหมดสิบสามอย่างผลไม้สิบสามชนิดนะฮะ
เดี๋ยวผมขอพี่อย่างได้ไหมพี่
อะไรอ่ะ
ให้พี่เอาเลือกเลยเจ็ดอย่างรวมกันแล้วกินทีเดียวกับข้าว
เพื่อ
<laughs> ลองดูแปลกใหม่ไงพี่
คือไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ตอนที่กินเจ็ดอย่างเนี่ย
ใช่พี่
เผลอๆไม่ได้เอามาตัดใส่ในไฮไลท์ซะด้วย ทำเพื่อ
เฮ้ยลองดู เพื่อคนดูพี่เพื่อคนดู
กูเลือกให้มึงมึงเลือกให้กูเอาปะล่ะ
ได้ได้
นะครับผมอย่างแรกพี่เลือกอันนี้ขนุน
นี่ พี่ เดี๋ยว
เอาแล้ว
ไม่ไม่อันอันนี้ไม่ได้อันนี้พี่ข้าว
อย่างแรกเลย
ครับ
อย่างแรกเลยนี่ขาดไม่ได้สำหรับนัดนี่ นี่ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ประมาณนี้
เดี๋ยวเอาขอใหม่ได้ไหม
เอาตรงนี้เอาตรงนี้
เออ
อ่าได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
ได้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 
ได้ไหมนะอันนี้อย่างหนึ่ง
ครับหนึ่งครับ
เพิ่มความขมเข้าไป
อือฮึ
ตัวนี้ ว่าห้าอย่างไหม ห้าอย่างพอ
ได้พี่ห้าอย่างได้
ห้าอย่างนะอย่างสุดท้ายครับผม
ครับ
นี่ห้าอย่างห้าอย่างพอห้าอย่างพอ
ได้พี่ห้าอย่างนี้นะ
นะครับผมอ่าลุยเลย
ครับ
อันนี้คือนัดจะกินรวมทั้งหมดห้าอย่าง
ครับ
นะผมมีแก้วมังกรขนุน มีมะละกอมีส้ม
ฮะ ฮะ
แล้วก็มีอะไรอีกส้มโอ
ครับผม
อ่า ได้ได้สำหรับวันนี้ครับผมนะครับผมเราเรียกว่ามาทดสอบกันสำหรับการกินผลไม้กับข้าวนะครับตามเมนูที่แบบ คุณย่าคุณยายกินกันนะครับผม
เต็มปากปุ๊บเลย
วันนี้ทดลองแล้วฮะว่ามีอะไร work บ้างเท่าที่ผมลองกินนะแตงโม work สับปะรด work นะครับผมอ่ามะม่วงผมตีเป็น work ไปแล้วกันเพราะว่าผมเห็นคุณย่าคุณยายกินนะผมมี
เดี๋ยวพี่ เคี้ยวเสร็จแล้วแล้วพี่ยังไม่กินเหรอ
ไม่กิน
นี่พี่พูดสรุปเลย
ไม่กินไม่กินไอ้ช่วย
แล้วพูดไม่ได้แต่ผมเคี้ยวอยู่
ช่วยคิดก่อนมีแตงโมมีสับปะรดที่ work องุ่นพอได้แคนตาลูปพอได้
ครับ
นะครับผมแล้วก็
กล้วยได้พี่
กล้วยเออกล้วยพอได้
ครับผม
นะครับผมราวๆนี้วันนี้ก็เรียกว่าเป็นคอนเทนต์แบบเล็กๆนะครับผมสำหรับวันพุธ
ครับผม พุธใช่
นะครับสวัสดีวันพุธ
ครับผม <laughs> สวัสดีวันพุธ
เราจะมีคลิป
ครับผม
หลักนะครับผมที่ลงประจำทุกวันเสาร์
ครับผม
นะครับผมแล้วก็สำหรับวันพุธไหนเนี่ยที่เราขยันขยันหน่อย
<laughs> ใช่พี่
รู้สึกว่าพวกมันเริ่มชักว่างงานกันเกินไปแล้วนะเรามีอะไรแบบเอออยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาหาร
ครับผม ครับผม
มีอะไรแบบการทดลองแปลกๆหรือว่าอะไรที่น่าสนใจแบบยิบยิบย่อยๆนิดๆหน่อยๆก็จะหยิบยกมาถ่ายให้ดูกัน
ฮะ ครับผม
ให้อย่างเป็นไง
ผมอยากให้พี่ลอง
เอ้ย วันนี้อีเตอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเชื่อว่าคนดูอยากดูพี่กิน
วันนี้โอ๊ตกับนัท
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่กินปุ๊บแล้วเดี๋ยวปิดคลิปเลยพี่
จริงปะเนี่ย
ใช่เนี่ย
ไหนเป็นคลิปยังไง
ตอนเนี้ยคนดูเขาอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
ไอพี่ลองลองปิดก่อนปิดยังไง
ปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
ไม่พูดให้เขาดูไง
ปิดปุ๊บแล้วพี่กินแล้วก็
จริงไหมเนี่ย
ปิดใส่เป็นตัวท้าย
ได้พี่วันนี้นะครับผมกับพี่โอ๊ตก็ต้องขอลาไปก่อนก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง EaterOat ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกวันเสาร์และวันพุธที่เราว่างครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปคัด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 แล้วคัดแล้วคัดแล้วไปไปคัดคัดทำงาน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว พี่ไม่กินเนี่ยคนดูเขาไม่รู้เลยเป็นไง
คนดูไม่รู้แต่กูรู้ ว่ามันไม่ work
เชื่อคนง่ายแต่ด้วย
ไปฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้